ก่อนสิข้ามลาวเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาต้องไปเฮ็ดพาสปอร์ตซะก่อนนะคะ เขาเอิ้นหยังเกาะเขียว เขาเอิ้นหยังเกาะ บ่แม่น เฮ็ดหยังเกาะ เฮ็ดบอดี้พาส อยู่ใกล้บ่นี่ หม่องเฮ็ดมันน่ะใกล้บ่ ป๊าด ย่างยอดลบมา ย่างใกล้ ตอนนี้ถึงช่องเม็กแล้วนะคะ ถึงด่านชายแดน ฮอดแล้วจ้า หนังสือ ฮอดแล้วค่ะพี่น้อง เราจะไปเฮ็ดใบผ่านนะคะ เพราะว่าเราจะไปเที่ยว สปป.ลาวกันเนาะ เอาไป ได้ใบผ่านแล้วก็เตรียมตัวค่ะ เราเดินไปข้ามนะจ๊ะพี่น้อง ปู๊น อยู่ใกล้ๆ นู่น กิโลศูนย์
นี่พี่น้อง กำลัง
อันนี้กำลังเดินไปนะคะ
ย่างเยี่ยมค่ะ
กำลังจะข้ามนะคะ
ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ลงอุโมงค์เด้อพี่น้อง เราจะไปคุกมืด อันนี้คือช่องทาง ทางใต้ดินนะคะพี่น้อง <laughs> มือกีตาร์ มือกีตาร์พาไปไสน้อนี่น้อ <laughs> ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มานี่ หมอลำแก่นนภาพามาเที่ยวนี่ ประวัติศาสตร์เลย
ยังบ่ทันได้มาคือกัน
เคยแต่ได้ยินในหมอลำชัยยงร้อง
เออ พี่น้อง ขึ้นด่านนะคะ
พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อ
มาเบิ่งเอามือกีตาร์ข่อยเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวที่แรกแหกที่หมานเนี่ย
สบายดี สปป.ลาว พี่น้อง ค่ะ มื้อนี้กะ เรามาอยู่ฝั่งของเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ปากเซนะคะ วันนี้มาเที่ยว มาเที่ยว มาทำบุญเนาะจ้ะ มากันหลายคนนะคะ